สวัสดีครับวันนี้เรามีของเล่นใหม่นะครับนี่คือเจ้าหมาน้อยนี่ครับ เราได้ของเล่นมาใหม่นะครับหมาตัวน้อยๆนี่ ใส่ถ่านตรงนี้นะครับ นะ ใส่แล้วก็ปิดฝาเปิดสวิตช์ตรงนี้ นี่มีเพลงด้วยมีเสียงร้องห้องห้องห้องด้วย เดี๋ยวเรามาดูตัวอื่นกันบ้างนะครับ อันนี้ตัวสีชมพู ให้ดูรอบๆกล่อง แทน ยืนเรียงหน้ากันเลยสีฟ้า แทนยังไงล่ะ ทีนี้เราจะเอาไปวิ่งในกรงกัน นี่ครับคือสนามวิ่ง เปิดเลย ไป ไป ไปเป็นไงล่ะโอ้โหน่ารักมากๆเลยครับ มาเราเอาพี่ๆตัวอื่นมาด้วยเอาพี่วัว มาวิ่งเป็นเพื่อน เอาช้างมาด้วย พี่ช้าง อ๋อเรามีนี่ด้วย ช้างน้อย ไป โอ้โห
เพราะว่าช้างน้อยน่าซื้อเก็บไว้
น่าซื้อเก็บไว้นะ ลูกช้างวิ่งเร็วโอเคสำหรับวันนี้ลาทุกคนไปก่อนนะครับบ๊ายบาย